สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญกันภัยเนื้อเงินนะครับ ของหลวงปู่แผ้ววัดรางหมันอายุ 98 ปี นะครับ สร้างในปีพ.ศ. 2563 นะครับ กันก็คือเป็นรูปเหมือนปั๊มนั่นเองนะครับ รูปเหมือนปั๊มนะฮะ นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับของหลวงปู่แผ้ว วัดรางหมัน นะครับ อายุ 98 ปีข้างหลังก็จะเป็นยันสวนนะครับองค์นี้หมายเลข 3704 นะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ นี่เป็นขอบนะครับ ขอบตัด นะครับ ขอบตัดนะครับ อันนี้ที่วัดก็ราคาดีดไปเยอะแล้วนะครับ ราคาดีดไปเยอะแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวร้านเอามาให้บูชาในราคาที่ นะครับ ไม่ถึงกับราคาวัดนะฮะ ถูกกว่าราคาวัดนะครับ สำหรับรายการนี้เท่านั้นนะเนี่ยเหรียญกันภัย นะครับ แกะพิมพ์ได้เหมือนหลวงปู่แผ้วนะครับปวโรมากนะครับ ปัจจุบันท่านเป็นเจ้าคุณแล้วนะ หลวงปู่แผ้วเนี่ยท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ วัตถุมงคลท่านก็ป้องกันภัยให้โชคลาภนะครับ มี บุคคลทั้งเป็นนักการเมืองเป็นทั้ง ดารานักร้องนักแสดงต่างเป็นลูกศิษย์ท่านมากมายนะครับ เป็นลูกศิษย์ท่านมากมายนะครับ มีการนำวัตถุมงคลท่านไปลองยิง นะครับ ข้างบนก็เขียนกันภัยข้างล่างก็ พิเศษนะ มีการนำวัตถุมงคลท่านไปลองยิงเยอะแยะมากมาย ปรากฏว่ายิงไม่ออกนะครับ ยิงไม่ออกนะครับ บางคนก็ทำให้ เกิด ความไม่ดีกับครอบครัวนะครับ ครอบครัวแตกแยกอะไรก็มีเนี่ย ทางซ้ายก็เป็น หมายเลข number นะฮะ3704เป็นเลขไทยนะครับ ยังอยู่ในซีลเดิมนะครับยังไม่แกะเพื่อที่ รักษาผิวนะครับให้ นะครับผิวเนี่ย นะครับกลับดำช้าหน่อยนะครับก่อนที่จะไปเลี่ยมนะก่อนที่ตั้งลูกค้าจะไปเลี่ยมใช้กัน นะครับ นี่เป็นหลวงปู่แผ้วนะปางสมาธิหลวงปู่แผ้วซึ่งก็เป็นศิษย์นะครับ หลวงปู่หลวงพ่อสว่าง วัดกำแพงแสนหลวงพ่อสว่างท่านก็เป็นศิษย์ของ นะครับหลวงพ่อทาวัดพระนิงแตกฉะนั้นนะครับวัตถุมงคลท่านก็เลย นะครับมี นะครับความเข้มขลังทางพุทธเวชนะครับเรื่องของ มหาอุดนะครับ มหาอุดเมตตามหานิยมต่างๆนะครับ แต่เด่นเรื่องของมหาอุดแล้วก็ป้องกันภัยต่างๆนะครับ ประสบภัยต่างๆ ไม่ว่าจะภัยรถยนต์อะไรต่างๆก็สามารถมารอดพ้นมาได้นะครับ รอดพ้นมาได้ นะครับ นะ องค์นี้สวยนะครับผม ปั๊มเหมือนหลวงปู่เลยนะครับผม แกะได้เหมือนมากนะครับ ในเหมือนมากองค์ก็ใหญ่นะครับสำหรับผู้ชายนี่ชอบนะมาพร้อมกล่องเดิมๆกล่องเดิมๆนี้นะฮะ อายุก็18 ปี ปัจจุบันท่านอายุ102 ปีแล้วนะฮะ102 ปีแล้วนะครับ ท่านเป็นพระอายุยืนนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันท่านก็ นะมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ